คำเตือนคลิปวิดีโอนี้มีคำหยาบแต่เต็มไปด้วยความจริงใจ ดังนั้นดูไปเถอะค่ะ
ครับนี่ครับ เล่นโทรศัพท์มากกว่าเพื่อน อดเลือกปลาครับ เดี๋ยวเรามาดู ตัวแรก ที่ไม่นับซาบิกิ
จับเพื่อน
เฮ้ยอินซีพิการปากแหวง
จับห้างได้ไหม
นั่นแหละแทงเหงือกเข้าไปแล้วจับไปแข็งนะ
จับแข็งนะ แล้วก็จับหาง
เขาไม่ได้ให้เหยื่อ เขาไว้ไอ้นั่นเหยื่อไปก่อนนะ โอ้ชักงงครับ คุณวัชระกำลัง ร้อน แล้วก็กดแค่พี่ พันแคสครับพันแคส ได้ไหมน้องได้ไหม
เนี่ยมันสวิงอยู่ด้วย
สวิงอยู่ โอเค
เซมาดื้อ
เอาอยู่ มาแล้วครับ
โตลูด โตลูดโตลูดโตลูด แถวนั้นเลย
ตีไหมตีไหมตีไหมน้องตีไหม อก อก มองไม่เห็น
ไซโล ที่เป็นวัด
เซียนผู้พิฆาตฝูงเก๋า
สอง ทีละซ่องทีละซ่อง
นี่ครับ เก๋าเพิ่งออกมาจากไข่เลย ว่ายน้ำติ๊กติ๊กติ๊ก ดูมันทำ
เกาถ่านครับ
ดูมันทำคีบน่ารักปึ๊
เกาถ่านเกาถ่านครับเกาถ่าน
นี่คือเก๋าถ่าน
ตัวสารเมืองน้อง
เกาถ่านใช้ล่องครับ
นี้
เรา
โอ้แก้มบาง
ไอ้ยาเด้
โฉม
อ
ลูกปลา
ยกขึ้นมาเลย
โอ้ยเอาก่อน
อัดมัน
ว่าไง โกรธคนโกรธทีนี้
<laughs> โดย บังเบนไม่กินหมูครับ วันนี้บังเขาฮอตครับผม
อุ้ยมาแล้วโฉม
อุ้ยมาแล้วครับ
เอาขึ้นมาเลย
ย่อ
โอ้ย โฉมเพิ่งหย่านม
อ่าผ่านพอดีครับ
เอาขาดเลย
มาเป็นประเภทด้วยเกี่ยว
เย้ ไงครับไงครับ
ทริปทรมานทรกรรมครับผม นี่เราจะมาลุยฝนกัน กับไตเกียรติ นี่ครับประสบการณ์จิกท่ามกลางสายฝน นี่ครับ อยู่บ้านดีๆไม่ชอบมาตกปลาให้เมียด่า คนนี้
กลัวเมียกลัวหมาดีกว่าครับ
อะไรนะอะไรนะ
กลัวเมียกลัวหมาดีกว่าครับ
คอนเซ็ปต์
กลัวเมียกลัวหมาดีกว่าครับ
จิกไปอย่าหยุด กว่าจะได้สับประหลาด ครับ ฝนตกก็มาหยุดจิกครับ กับเรือไต๋เกียรติ ตรงนู้นเดี๋ยวฝนหยุดแล้วครับแป๊บเดียว นี่ครับกำลังกลับ สภาพแต่ละคนครับ เป็นไงบ้างครับวันนี้ประสบความสำเร็จไหมครับ
โอ้ย สำเร็จมากครับ ชักงงอย่างเดียวครับ
ได้อะไรบ้าง เป็นไงบ้างครับวันนี้
ปล่
ได้อัดปลาใหญ่
อยปลาไปซะเยอะ
นี่ครับได้เยอะกว่าเพื่อนครับ
หมดกันเลยครับ
ทั้ง แคสทั้งจิก ช่วยสอนคนนี้หน่อยครับ ช่วยสอนคนนี้จิกกับแคสทีครับ นี่ครับบังก็ได้เยอะครับ
เมียสั่งตาเล็กครับผม
มีเมียอยู่คนเดียวครับคนอื่นโสดเพ
รางวัลครับรางวัล
รางวัลครับ
<laughs> ถ้ากลัวเมียอะไรนะ
อย่าพูดดีกว่าครับเดี๋ยวเกมครับ
อะไรนะอะไรนะ
กลัวเมียกลัวหมาดีกว่า กลัวเมียกลัวหมาดีกว่า